สวัสดีครับผม อิด ISR Tactical นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดซองกันนะครับ ตัวช่วยสำหรับ Remington แปดเจ็ดศูนย์ กันนะครับ อันนี้ก็สั่งมาใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนพูดคุยกันนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เผื่อครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในซองที่ผมสั่งมานั้นข้างในจะเป็นอะไรนะครับ สองซองนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสองเดือนเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ซองแรกนะครับผมซองแรกนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับของ Victor Optic นะครับ สำหรับนี่นะครับสิบสองเกจนะครับ มีไว้ทำอะไรนะครับ ก็มีไว้สำหรับนะครับตั้ง Red Dot ของเรานะครับผม ซึ่งสำหรับสายลูกซองแล้วจริงๆเราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าปืนลูกซองเป็นปืนที่ไม่เน้นละเอียดนะครับ แต่สำหรับว่าท่านใดที่มี Red Dot นะครับ และอยากจะได้ความแม่นยำนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ ภายในซองนะครับก็จะมีเหรียญนะครับ Victor Optic นะครับ เขียนว่า My Lucky Chip นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นใบกำกับนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนคู่มือนะครับผม คู่มือสินค้านะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นตัวปอกลูกซองนะครับ พร้อมกับถ่านมีมาให้สาม สามก้อนนะครับ เราลองมาแกะดูกันนะครับผม เนื้องานค่อนข้างสวยนะครับผม แล้วก็จะมีพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ มีพิมพ์ว่า สิบสอง เกตนะครับ ก็จะเป็นมีบอกว่าให้ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ ครับ วิธีใส่นะครับ ก็เปิด ด้านท้ายออกมานะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูกันเลยนะครับผม ว่าจะใช้งานได้ดีไหมครับ สั่งจากเมืองนอกครับ ใช้เวลาสองเดือนครับผม สองซองนี้ ดีนะครับ มีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับผม วิธีใส่นะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับว่า ด้านบวกก็จะให้อยู่ด้านนอกนะครับ ก็ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะครับผม ใส่สามก้อนนะครับ แล้วก็ปิด เดี๋ยว เดี๋ยวขออภัยนะครับ น่าจะใส่ผิด <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งดูนะครับ อ๋อครับผม ใส่ผิดฝั่งครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม นี่นะก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ วิธีใช้นะครับ เราก็จะใส่ทางช่องคัดปอกนะครับผม แล้วก็สามารถตั้งตามแนวระยะ red dot ที่เราต้องการได้เลยนะครับ สะดวกนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ เดี๋ยววิธีใช้ผมจะทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถือว่าผ่านครับผม สำหรับปลอกลูกซองนะครับ ตั้งสู่ red dot นะครับ อันนี้เป็นจะเป็นของ Victor Optic นะครับผม ต่อมาเรามาดูซองที่สองกันนะครับผม ซองนี้ก็เป็นที่เดียวกันครับ ได้มาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ จากเมืองนอก ใช้เวลาสองเดือนเหมือนกันครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาชม เป็น สายสะพายนะ ใส่ซองมาค่อนข้างดีนะครับ สายสะพาย สีทรายนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับผม อันนี้ก็สามารถนะครับใส่ได้ หลายแบบนะครับเป็นสายสะพายหนึ่งจุดก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นสองจุดก็ได้นะครับ งานค่อนข้างถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ใหม่ๆก็จะ ค่อนข้างดึงลำบากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิป แกะซองนะครับ ตัวช่วย สำหรับปืน Remington นะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับเป็นตัวช่วยใหม่ของผมครับ อย่าลืมนะครับหากชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดชมกันสักครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ